คนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยครับผมเชื่อว่าคุณต้องเคยเจอปัญหาการถูกหลอกบน Facebook ไม่ว่าคุณจะไปจีบใครสักคนหรือใครสักคนทักเข้ามาหาคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมที่สร้าง account แล้วเอารูปคนอื่นมาหลอกเรา หรือบางทีถึงขั้นหนักคุยกันไปแล้วรักไปแล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาตัวจริงหรือตัวปลอมแต่เรารักไปแล้วนะจากการแค่เราคุยกับเขาเนี่ยหรือหนักมากกว่านั้นอีกครับคือคุณเนี่ยโดนหลอกเอาผลประโยชน์เช่นเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่หลอกให้ส่งรูปไปให้แล้วเขาก็เอารูปคุณหรือหลอกเงินคุณเอาไปทำอะไรที่คุณเสียผลประโยชน์ซึ่งแน่นอนครับว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่มันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดในสังคมนี้และสิ่งที่คนเป็นคือคุณดูกันไม่เป็นครับว่าเฟซปลอมเนี่ยกับเฟซจริงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับเรียกว่าเป็นการแฉกลวิธีดีกว่าว่าเฮ้ยไอ้พวกที่มันปลอมเฟซเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างในการที่แบบว่ามันจะหลอกคนแต่อันเนี้ยมันไม่ลึกถึงขั้นแบบว่าคุณต้องไปแชทยังไงคุณถึงจะไม่ถูกหลอกนะอันเนี้ยมันเป็นแค่ขั้นพื้นฐานที่คุณดูว่าเฮ้ยถ้ามันมาแบบเนี้ยไอ้นี่ตัวปลอมแน่ๆไม่ต้องไปคุยต่อไม่ต้องไปรักมันไม่ต้องไปสนทนากับมันต่อแล้วจบบล็อกทิ้งไปซะเอาแค่นี้พอซึ่งการทำโปรไฟล์มาหลอกเนี่ยครับมันก็มีทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพครับมือสมัครเล่นนั้นง่ายมากๆคุณอย่าไปพลาดกับอะไรแบบนี้นะเพราะว่ายุคนี้มันยุคโซเชียลละคือเขาเอารูปที่แบบรูปใครมาไม่รู้หรือเป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรไม่รู้เขาแค่มาแชทกับคุณอ่ะคุณอย่าไปหลงแค่ตรงนั้นไอ้พวกนี้ดูง่ายมากๆคือมันมีรูปน้อยและมันก็เพิ่งสมัครมาได้ไม่นานและไม่มีเพื่อนเลยอันเนี้ยชัดเจนว่าคุณถูกหลอกแน่ๆให้ตีความมาแบบนั้นเลยเพื่อที่คุณจะไม่ต้องมีความเสี่ยงอะไรเพราะมันมีความเสี่ยงสูงมากๆครับกับแบบที่สองคือมืออาชีพขึ้นมาคือไอ้คนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยมันจะทำเหมือนโปรไฟล์จริงมากๆคือหนึ่งเลยนะโปรไฟล์ของเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งสมัครนะแต่เขาจะใช้คำว่าเอ้ยโปรไฟล์เก่าฉันโดนแฮ็กมาอันนี้คือโปรไฟล์ใหม่ของฉันนะเออเธอไม่ต้องสงสัยตรงนั้นเขาจะมาใช้เหตุผลนี้เสมอว่าโปรไฟล์เก่าโดนแฮ็กถ้าหากว่าคุณเห็นอะไรแบบนี้ให้คุณ list ไว้หนึ่งข้อเลยว่าเดี๋ยวจะคอยสังเกตการข้อหนึ่งต่อไอ้นี่อาจจะเป็นตัวปลอมแล้วมาข้อที่สองครับคือรูปของเขาเนี่ยจะเป็นตัวจริงเลยตัวจริงลงยังไงมันลงตามอย่างนั้น story ตัวจริงลงยังไงมันก๊อป story เขามาลงแล้วมา crop ให้เหลือเล็กๆแล้วก็เอาไปลงคือเอาง่ายว่าถ้าคุณดูผิวเผินน่ะคุณจะคิดว่าไอเนี่ยเป็นตัวจริงแต่ถ้าคุณตั้งใจดูสักนิดนึงอันเนี้ยตัดสินได้เลยคุณจะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่มีเพื่อนจริงๆมาคอมเมนต์เลยจะมีแต่ใครก็ไม่รู้ผู้ติดตามของเขาอะที่มาเมนต์มาสวยจังครับหล่อจังค่ะนู่นนี่นั่นหัวใจปุ๊บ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 จะไปหมดจะไม่มีแบบแม้วันนั้นแกไม่เห็นทำแบบนี้ให้ฉันบ้างเลยวันนั้นนัดแล้วไม่มาเจอเลยนะคุณจะไม่มี feeling นี้ในพวก Facebook ปลอมนอกจากมันปลอมแล้วมันมีเพื่อนปลอมด้วยแล้วมันสร้าง community ขึ้นมาอันนี้ก็มีนะคุณก็ต้องระวังแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยส่วนมากจะผิวเผินแค่ประมาณนี้และที่คุณดูได้จาก story ก็คือเขาจะไม่มีการ mention มาจากใครเลยเพื่อนลง story tag มาเหรอ ไม่มี feel นั้นครับ มีแต่ story ลงของเขาคนเดียวทำเหมือนว่าเขาใช้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์ปกติ เพื่อนขาประจำไม่มี มีแต่พวกคนที่มาเตาะมาหยอดมาเซาะมาแซวแค่นั้นเอง เพราะการปลอมเนี่ยครับมันปลอมได้แค่รูปภาพ มันไม่สามารถเอาสังคมเอากลุ่มเพื่อนของเขามาปลอมด้วยได้ ซึ่งอันนี้เป็นตัวตัดสินที่ดีมากๆนั้นเวลาคุณดูนะสำคัญมากๆ ดูที่คอมเมนต์ด้วย ดูที่ story ของเขาด้วย ว่ามันมี mention ไหมหรือมันมีเพื่อนประจำของเขาไหม จริงๆแล้วอ่ะแค่ด่านนี้นะ ถ้าหากว่าคุณสังเกตดีๆอ่ะมันก็ถูกกรองไปละแต่ถ้าหากว่าคุณกำลังแชทกับเขาอยู่ หรือคุณอยากจะ make sure ว่าเฮ้ยคนนี้ดูแล้วยังไงก็ยังรู้สึกคนนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวปลอม คิดว่าเป็นตัวจริง ให้คุณลองแชทกับเขาดูสิ แชทไปคุยไป พอเริ่มคุยสนุก ลองดูซิว่าคุณกับเขาจะสามารถโทรคุยกันได้ไหม แล้วถ้าโทรคุยกันได้ คุณกับเขาจะสามารถวิดีโอคอลกันได้ไหม โดยส่วนมากไอ้คนที่ปลอมเนี่ยจะไม่กล้าวิดีโอคอลหรือคุณนัดเจอก็ไม่เคยได้เจอถึงหากคุณเจอแบบนี้อันนี้เป็น final แล้วว่ามันปลอมชัวร์ๆแต่ต้องย้ำนะว่าการคุยกันเนี่ยมันต้องเป็นการคุยที่คุณกับเขาเริ่มมีการสนิทที่เขาจะกล้าโทรคุณได้ในระดับหนึ่ง เพราะถ้าหากว่าต่อให้เขาเฟซบุ๊กตัวจริงก็ตามแต่คุณกับเขาไม่สนิทกันเลย เขาคงจะไม่กล้ามารับสายคุณไม่กล้าวิดีโอคอลคุณเพราะฉะนั้นผมถึงมีวงเล็บว่าคุณกับเขาจำเป็นต้องคุยกันระดับหนึ่งถ้าหากคุณอยากทดสอบแต่คุณอย่าเอาใจลงไปเล่นนะคุณแค่คุยเพื่อทดสอบว่าเฮ้ยเขาจะยอมคุยโทรศัพท์กับคุณไหมหรือเฟซวิดีโอคอลคุณไหมหรือนัดเจอคุณไหมถ้าหากว่ามันไม่การันตีเลยว่าอันนี้เฟซปลอมและสิ่งที่คุณควรทำคือบล็อกไม่ต้องไปคุยกับมันอีกเพราะมันเสียเวลาชีวิตคุณและมันจะมาปอกลอกอะไรกับตัวคุณหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณต้องมาเสี่ยงถ้าหากว่าใครอยากรู้วิธีเหล่านี้แบบเพิ่มเติมหรือว่าวิธีการดูคนยังไงดูคนไม่เป็นจีบคนไม่เป็นไม่ค่อยทันคนนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วคุณสามารถปรึกษาผมแบบส่วนตัวได้นะมีหลายคนครับที่เขาเข้ามาปรึกษาผมและได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับไปทำให้เขาเป็นคนที่ทันคนมากขึ้นเข้าหาคนเก่งมากขึ้นเป็นคนมีเสน่ห์มากขึ้นนู่นนี่นั่นถ้าคุณสนใจจริงๆคุณสามารถแอดมาที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ ผม Chong Charis ครับ